สวัสดี FC นะครับ มาดู สิ่งที่ อาจจะเกิดขึ้นกับ เครื่องของทุกท่านนะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่รู้ยี่ห้ออื่นเป็นไหมนะครับ วันนี้มาดูเจ้าตัวนี้นะครับ นี่หน้าตาแบบนี้ นี่นะครับ PA2 นะครับ PA2 อาการคือนะครับ อาการคือดังเบาเป็นบางช่อง บางช่องก็ไม่ดังเลย นะครับ เบาเป็นบางช่อง บางช่องก็ไม่ดังเลย โปรแกรมนะครับ โปรแกรมอะไรพวกนี้นะครับ ก็ control ได้ น่าจะ control ได้นะ นี่ control ได้อยู่นะครับ ทุกอย่าง control ได้ แต่ปัญหาคือเสียงออกไม่ครบนะครับ มาดูสิ่งที่ เจอนะครับ นี่ เห็นไหมนะครับ เห็นเหมือน อะไรเปียกๆไหมครับ ที่เป็นวงเขียวๆอ่ะ นะครับ ฝั่งนี้เยอะเลยนะครับ เหมือนมีความชื้นนะครับ มันเป็นความชื้นมันเป็นน้ำยาของ C นะครับ นี่ ที่ออกมาจากตัว ของมันนะครับ สังเกตดูมันจะออกมาแค่ตำแหน่งนี้นะครับ นี่6ตัวพอดีนะครับ แต่ตำแหน่งนี้ไม่เจอนะครับ ตำแหน่งนี้ไม่ซึมนะครับ ตำแหน่งนี้ไม่ซึม แต่ว่าแถวเนี้ยซึม และอีกอย่างนะครับ นี่ Input แถวนี้นะครับ ค่าที่มันซึมคือ 22 ไมโคร 35 โวลต์นะครับ 22 ไมโคร 35 โวลต์ นี่ ใช่ครับ ค่านี้มันจะซึม หมดสภาพนะครับ คือ อยากจะเอามาเตือนไว้นะครับ ถ้าใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ที่มันอายุ เยอะๆหน่อยนะครับ ลองเปิดฝาดูสักหน่อยนึงนะครับ ลองเปิดฝาดูสักหน่อยนึง ถ้ามันเริ่ม จะเยิ้มนะครับ ให้รีบเปลี่ยน นะครับ ให้รีบเปลี่ยน เพราะว่า กรณีเครื่องนี้ น่าจะปล่อยให้เยิ้มนานนะครับ ปล่อยให้มันเยิ้มนานเกินไป ทีนี้ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเราเปลี่ยนซีแล้วมันจะหายไหมนะครับ เพราะว่า มันกัดนะครับ มันกัดลายปิ้นขาด คือกรณีนี้ผมประเมินแล้วนะครับประเมินแล้วคือ ไม่สามารถ ที่จะทำให้มันดังเหมือนเดิมได้เพราะว่านะครับ ถึงเปลี่ยน C นะครับถึงเปลี่ยน C แล้ว ก็จะไม่หายเพราะว่า ปริ้นมันขาดนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ มันกัดปริ้นขาดหมดแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน นี่นะครับถ้าดูในกล้องมันอาจจะไม่ชัด แต่ว่าผมประเมินความเสี่ยงแล้วนะครับประเมินทุกอย่างแล้ว นี่พวกนี้นะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับถึงเปลี่ยน C ก็ไม่หายนะครับเพราะว่าลายปริ้นนะครับ ลายปริ้นมันเป็นปริ้น3 layer นะครับ3 layer คืออะไรนะครับ ข้างบนก็มีลายปริ้น ข้างล่างปริ้นนะครับก็มีลายปริ้นเหมือนกันก็มีลายปริ้น แล้วก็ อยู่ในปริ้นมันก็มีลายปริ้นอีกนะครับซึ่ง ถ้าน้ำยาซีพวกนี้นะครับเข้าไปกัด เราจะไม่รู้ว่ามันไปขาดที่ไหนบ้าง นะครับ เป็นงานเสียเวลานะครับเป็นงานเสียเวลาหรืออาจจะเสียเวลา ทิ้งไปเลยถ้าเรา ซ่อมนะครับ ที่เอามาเตือนนะครับที่เอามาเตือนไว้ก็เพราะว่า ถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่นะครับลองเปิดดูสักนิดนึงนะครับหรือไม่งั้นก็เปลี่ยนไปเลยนะครับ เปลี่ยนไปเลยไม่ต้องรอให้มันเยิ้มนะครับนี่ แถวนี้นะครับหรือดูค่ามันก็ได้นะครับ ค่ามันจะขึ้นด้วย22นะครับ ตัวที่ขึ้นต้นด้วย22เปลี่ยนออกทั้งหมดนะครับเปลี่ยนออกทั้งหมดเลย ไอ้ที่ขึ้นต้นด้วย220นี่ คือถ้าเป็นไปได้ก็เปลี่ยนหมดนะครับ เปลี่ยนกันไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะพังนะครับ เสียดายของนะครับซึ่งตัวนี้ ไม่น่าจะรอดนะครับ เพราะว่าถึงเปลี่ยนแล้วก็คงจะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ตีเป็นเสียไปเลยนะครับคงต้องทิ้งนะครับ ตีเป็นเสียไปเลยคงต้องทิ้งแล้วก็ แค่เก็บจอไว้นะครับเก็บหน้ากากไว้แล้วก็หม้อแปลงนะครับเก็บหม้อแปลงไว้เผื่อ ได้ใช้กับรุ่นอื่นนะครับหรือ มีเครื่องที่มันหม้อแปลง เสียมานะครับก็จะเอาหม้อแปลงไว้ใช้กับเครื่องอื่นนะครับ นี่แหละนะครับเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่ เราท่านอาจจะไม่รู้นะครับ อาจจะไม่เข้าใจนะครับเวลาถ้ามันดังเบาหรือ มันเหมือน mix รุ่นที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับนี่ มันเหมือน mix ที่ ตัวนั้นน่าจะ Eurotech มั้งนะครับ Eurotech ที่ C มันเน่านะครับแต่ mix มันเป็น print 2 layer นะครับพอทำได้นะครับแต่ตัวเนี้ยมันเป็น print 3 layer นะครับ ประเมินแล้ว ทั้งเสียทั้งเวลานะครับ ไม่คุ้มเวลาแน่นอนนะครับ หรือ ใครอยากจะลองเปลี่ยนดูก็ได้นะครับ แต่ผมประเมินแล้วผมไม่ทำนะครับ แต่เอามาฝากไว้ เพื่อเตือนเพื่อนๆนะครับ เตือนทุกคนที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ ถ้ามันยังดังอยู่ตอนนี้นะครับ ให้รีบเปลี่ยนออก นะครับ ให้รีบเปลี่ยนออกก่อนที่ ซีน้ำยามันจะเยิ้มลงมากัด ลายปริ้นนะครับ โอเคนะครับ เอามาฝากเฉยๆนะครับ เอามาเตือนภัยเอามาฝากไว้เฉยๆนะครับ คลิปนี้สั้นๆได้ใจความนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้จะมี อีกหลายคลิปอยู่นะครับ เดี๋ยวทำคลิปอีกหลายคลิปอยู่ มีรออีกหลายตัวอยู่นะครับ ก็จะเป็นมิกเซอร์นะครับถ้าส่วนใหญ่นะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวจะเอามิกเซอร์ลงบ้างนะครับ โอเคครับ ฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ให้รีบเปลี่ยนซะนะครับ ก่อนที่มันจะเสียหายมากกว่านี้นะครับ ตัวนี้คือเสียหายมากนะครับ ไม่สามารถซ่อมได้นะครับ ผมประเมินแล้วนะครับ โอเค ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
เบิ่งแล้วม่วนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม หากสนใจสินค้าตัวใด ให้โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยเด้อครับพี่น้อง